อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโดนยิงผมโดนยิงโอ้ย
อุ้ย
ขับไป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 
อุ้ย
ผมว่าไม่น่ารอดแล้วพวกเราไม่รอดแล้วทุกคน
เหยียบไปเหยียบไปเหยียบไป ให้ให้ให้
เราไม่รอดแล้ว
ขับอยู่
ไปเลยเหยียบไปเลย
โอ้ย
จะไม่รอด โดนไว้เอาเลยกันทีเดียว
มันเป็นอะไรอ่ะผมมองไม่เห็น
เฮ้ยเหลือเหลือมาแฟนอยู่
มันปิดปั๊มปิด
เมื่อกี้เราโดนปืนยี่ห้าด้วยปะ
เดี๋ยวพยายามคานไปชุบหมอให้นะ
ไกลจัด
อย่างไกล
ไกลแล้วก็กลางดงอีกต่างหาก
ไปใครรอดใครรอดช่วยเพื่อนด้วย
เนี่ยเดี๋ยวผมคานไปชุบหมอให้รอแป๊บ
อ้าวใครโดนวะน่ะสโมก
เพื่อนเปิดบังให้ หมอคนนี้ปะนี่ ริมสุดไหม
นี่คนนี้
ใช่ไหมใช่ไหมคนนี้ไหม
สุดเลยใช่ใช่ใช่
ไป top medic
เรียบร้อยเดี๋ยว กลับเมนเลยนะ แตกปล่อยปล่อยทีไว้นี่แหละ จ้าอะไรที่ผ่านหัวเรา
เฮ้ยฮอแคสมาฮอแคสมา บนหัวเราเลย
แกมาอันนี้ก็อันนี้ก็มา อย่ากอกลุ่มอย่ากอกลุ่ม รถเป็นไงบ้างรถเป็นไงบ้าง อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ตายรถเราแล้ว
มันน่าจะวนอยู่
ยิงแม่งเลย
ชิบหายแล้ว พระเดชาและพระบุตร ขอให้ข้าพเจ้าได้รอด ขอให้ข้าพเจ้าช่วยได้อีกคน
หมอยังรอดอยู่
เวรกรรมแต่กูแท้
ฮอเขายังอยู่นะบินวนอยู่เลย
ๆมันไม่จบอ่ะ
ยิงซ้ำใช่ไหม ยิงซ้ำศพด้วย
มันกะ กะให้เราเป็นปุ๋ย
โอ้ย มันยิงรถจ่ามันยิงรถระวัง
โดนระเบิดแล้ว
เหลือให้เขาได้ชุบกูบ้าง ถ้าเป็นคนจริงๆก็คือขาขาด สี่ทิศอะ
เป็นเป็นผงแล้ว
ทำอะไรกันไม่ได้เลย
<laughs> เป็นปุ๋ยแล้ว
ก็ยิงไอ้เนี้ยก็ยิงแม่นกันแล้วเกิด ใครอยู่กับจ่าบ้างไหนตอนเนี้ย
หมอผมจะตายแล้วเก้าวิ
ใครใครเหลือเก้าเก้า
เก้าวิ
หายแล้ว
ใครรอดเข้าป่าก่อน
เดี๋ยวให้จ่า วางนั้นให้
ชาลีมีศัตรูนะอินฟานแอบอยู่ตรงหิน แล้วก็รถอะไรไม่รู้ยิงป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 งมา ชาลี อุ้ยใครโดดร่มมาเต็มเลย ของเราปะของเรา
ของเรา
เพื่อนเราโดดร่ม
ของมัน ของมัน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  ของเรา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 ขอโทษโทษ จากกำแพงหิน
เฮ้ยของเราของเราเหรอ
ของเรา
สามสิบวิอ่ะ
ของเราของเรา
ใครใครตายแล้วเกิดแรลลี่ได้เลย
ตรงชาลีมีตัวนะมันอยู่ตรงหินนะ แอบอยู่ รถเขาอยู่หลังควันน่ะ
จมดินเลย
โอ้โห มันบั๊กไปแล้วอ่ะ
แต่แล้วผม give up แล้ว
เย่
ต้อง respawn นะ
ตรงแรลลี่เลย
หมอเติมเลือดให้หน่อยครับ
ไปครับ
เติมเลือดเติมเลือด โอเค
เอ๊ะจ่ามาร์คเจอศัตรูอะ
ใช่แถวนั้นนะโอ้ยกดผิด
ใช่ใช่
จะคุยกับผมปะเนี่ย
ใช่ จ่าตีพื้นที่อ่ะ
เบนเดดผมเหลืออันเดียวนะ
ระวังระวังไว้ ตรงตรงตรงซอกหินที่เรามองกันอยู่
เห็นมาแล้ว
ใช่งั้นแหละ มาวิ่งมาตัวเดียวเลยเว้ยจะกายดำดิ นั่นๆมาผูกหัวละ
กลับไปหลังหินละ
อื้อหือ
รถยิงให้ใช่ไหมน่ะ
รางแตกวะน่ะ
อุ้ย อ๋อแคสอีกแล้วเหรอ
รถเรารถเรา
อ๋อรถเรา
ของเราของเราของเรา
อยู่ๆแม่งก็ยิงไอ้เหี้ยตกใจหมด
ไม่มั่นใจว่าตายหรือยังนะหลังหินเนี่ย
โอเคครับ เดี๋ยวลองโถมดู
เฮ้ยมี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  ชาลี
พอศัตรู
ชาลีชาลี อยู่ฝั่งนู้นแล้วอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
ตอนนี้หลังหินไร้ร่องรอยของคน
ดาวดาวเพื่อนเพื่อนยิงตายแล้ว
โอเค
เอ้เขาเราอ๋อธงมันอยู่ข้างล่างนี่หว่า
ใช่
รถมอเตอร์เราโดนนะ
พยายามจำบึดไปไปกันธงแล้วกัน
มีเพื่อนใกล้ๆก็โดนเหมือนกัน
ตรงผมตรงผมตรงผม
ใช่ใช่
จำบึด
เพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิง มันจะวิ่งมาทางเดิน
ข้างๆนี่หว่า ต้องดักยิงช่วยเพื่อนอะฝั่งโน้นอะ
มันจะวิ่งมาทางเดินไฟเรา
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันวิ่งอยู่ข้างๆโลจิ ไม่รู้ว่าตายยังนะ น่าจะหลบไปหลังเนินอะ ผมอยู่ฝั่งเนี้ย
ใครเอารถแปดมาใครใครเอารถมา
squad สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเอารถเอาจากเบนอะ
บันเทิง
คนไทยเปล่าวะ
ด็อกเตอร์ด็อกอะใครไม่รู้
อย่าอย่าเอารถกลับไปรถกลับไปเขาจะเล่นเขาจะเล่น ไอ้ลูกทีมที่เหลือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยธงเลยดันช่วยธงเลย
จ่าต้อง
ข้างหน้าจ่ามีนะชาลี
เขาน่าจะไม่ฝั่ง
อาจจะต่างชาติ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกทีมเดี๋ยวลูกทีมที่เหลือเดี๋ยวดันเข้าไปช่วยคามานหน่อยคามานต้องการความช่วยเหลือ
เป็นเดทผมหมดอะเพื่อนโทษที ตรงชาลีประมาณตัวสองตัวนะ
ไอ้ด็อกเตอร์ด็อกอะ ด็อกเตอร์ด็อกเอารถเอารถกลับไปคืน
จ่าต้องเตะละ
น่าจะต่างชาติแล้วแหละ
แม่งคนไทยเปล่า
หน้ามีหมอตัวหนึ่ง บนคนหิน
มันมีตัววิ่งอยู่ข้างหลังเราเว้ย
ดาว
ครับ ไปแล้วนะ เอาเราอเมริกานี่หว่า
ใช่
ต้องยิงตัวหัวฝอย
อ่ามันวิ่งเข้าเลยเรียบร้อยแล้ว
โอ้ข้างหลังยังมีอีกเหรอไม่เห็นนะ
ๆเกิดข้างหน้า
ข้างหลังเรา
เฮ้ย
ตรงใจมีใจมีใจมี
ลาลี่โดนเตะแล้ว
ตรงผมก็มีตรงผมก็มีมันดันมา
ทราบทราบ จำหมดแบนดิตแล้ววะ
ชุบหมอมาหมอก็ไม่มีเดท
ชุบเมื่อกี้ไปหมดแล้ว <laughs> ไอ้ตรงช็อตรถตรงนั้นนะ
เรียบร้อยแล้ว หมดเกลี้ยง
ใครตาย ผมไม่ได้แล้วแม่ง
ผมก็ไม่มีแบนเดดหมดแล้ว
เรา เอาไปหนึ่ง
อุ้ยหอใครบินก็ต่ำ หอเรา
เขาเข้ามาตีแถวนี้เยอะเลย น่าจะเป็นอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมวิ่งไปช่วย
ใครตาย ไปเกิดไปเกิดแถบหน้าเลยมาช่วยเขาช่วยประมาณหน่อย
ใครเป็นอ่ะ เค โฟ ซี โอเค
ถ้าออกออกออกแคปแล้วโดนเลยนะระวังนะ
ตรงตรงผมมีตัวจ่าเขาด้วยอ่ะ เดี๋ยวลองเช็คดูว่ามาจากไหน
เดี๋ยววิ่งกลับไปช่วยระวังระวังห้าแตกนะ
ชาลีแถวชาลีมี
ปัญหาที่อยู่ ปัญหาละแฮงเรา
โอ้แทงโดนแล้ว ประชิดแล้วประชิดแล้ว ชาลีเข้าแล้วนะชาลี เอ้ยแทงแทงไม่ได้พังนี่แทงไม่มีคน แทงเราอ่ะ
อ้าวคนมันหลุดเลยดิขอถกอ่ะ ตายหานี่เขาอยู่นี่กันเต็มเลยเนี่ยเขาจะวิ่งไปหาพวก
อ่ะเรียบร้อย
ตาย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 
ตรงนี้มีตัวแล้วตรงผมอ่ะ เอ้ยตรงผมมีคนเต็มเลย ดันเนอะ
ใช่เยอะมากบนนั้นนะ มันอาจจะมาสร้างแฮบแล้วมั้ง
น่าจะสองสองคอร์สอ่ะ มีมาร์คแมนด้วยแถวนั้นอ่ะ
อาจจะมาสร้างแฮบกันแล้ว
เอฟเจ็ด แต่ถ้าเราดันเข้าได้ก็น่าจะชนะแล้วก็ไปต่อ คนขับหลุด
โอ้โหมันอยู่ทุกที่เลยเว้ย ไปตรงไหนก็โดน
น่าจะวิ่งเออแต่มันวิ่งน่าจะวิ่งมาจากชาลีนั่นแหละ
ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ไปซ้าย
ไปเดี๋ยวเพื่อนเข้าธงได้แล้ว
ซ้ายก็โดนขวาก็โดนโดนหมด
เอางี้ ทุกคนไปไปได้อะทุกคนถอยมากันก่อนเดี๋ยวให้ทีมอื่นเขาบุกกันไปแทน
น่าจะธงน่าจะได้แล้วล่ะโอเค
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ squad อื่นเขาอะไปบุกกันแล้วมันมีแล้วมันไม่ค่อยมีคนมากันธงเราไง เขารายงานว่า infantry มันมันมันล้อมเราแล้ว
ใช่ใช่ล้อมแบบทุกทิศเลยตอนเนี้ย
ไปไปได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้กลับมากันธงกันก่อนนะ
ทาง โอเครับทราบจ้ะ ชาลีกำลังดันมานะ
ทราบครับ
โอ้ยเฮียเก่งเกิน ระวังนะ
ตามดีจังวะ
มันร้องในป่า
<laughs>
แม่งยิงจากในป่า พวกเปรต
มีรถเข้ามา
เออรถอีก
แอล เอ วี ชาลี
มาเข้าชิดแถบชิดแถบ หนึ่งฮิตหนึ่งฮิตหนึ่งฮิต มันอยู่ใน
มันวิ่งวนรอบหมู่บ้านเลย
ทนไว้ครับ ข้างหน้ากำลังลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ละ
โหฮอมาอีก
กันไว้ก็พอ
ฮอบนหัวเราเลยจ้ะ มันฮอมันแลนนะ
อ้อมบุกตรงของเวส
ส่งทหารแน่เลยว่า
ส่งคนลงว่ะ
ฮอมันแลนตรงรถแอล
โอ้เฮีย
เอ วี เลยอะ โคตรเดือด
ส่งคนลงธงหน้าเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เกิด HAB แล้วออกจาก HAB เลยนะ
จี แอล
ออกจาก HAB กว้างๆเลย
ธงหน้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วจี
อย่าอย่าไปสุดตรง HAB
แอล
มันล้อมเรา มันล้อมบ้านไว้
ธงหน้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ ธงหน้าเท่าไหร่แล้วครับ
แจ้งไว้
น่าจะแหบอะ เวทอะ แหบโอเวอร์รัน
เขากลางลงได้
คนหัวติด <laughs> ออกไม่ได้เลยอะ
อดลากกันไปชุบกัน อย่าออกลงมาใต้ดินทุกคนลงใต้ดิน
เอ็งเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้าบ้านมาแล้ว
ลงไปใต้ดินนะลงไปใต้ดินนะ เข้ามาเขาสั่งมา
ช้าใต้ด้านแล้ว
ได้แล้วเว้ย
ระวัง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 
ไหลแม่งเลยไหม ผมไปไหลดีกว่า
ลองนะมีอีกข้างหน้ามีอีก
ไป
ผมไหลธงต่อไปเลย
เยอะเลยเยอะเลย
เข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีก
มันใส่
เข้าไปอีก
ลงมารับลงมา ยิงเลยใครลงบันไดมายิงหมดเลย
ใครลงบันไดยิงหมดเลยไม่ใช่พวกเรา
ใครลงบันไดยิงเลยเพื่อน
เลยยิง
ตอนเป็นเพื่อนกินยิงเลยฮะยูเบน
<laughs> ไปครับภารกิจ
บันไดแล้วบันไดแล้วบันไดให้คนนึง
เอา
เขาจะลงอาร์ตี้
เกิดเขาจะเอาไปเอาไปตรงใหม่เลย
อ่า ไปโว้ย คิดว่าถล่มเรายับเกินอ่ะ
มันมันตั้ง
ไปเกิดไปเกิดไปเกิดธงหน้าเลยเพื่อนไปเกิดธงหน้าเลยปล่อยปล่อยมันซึมเลย
นอกบ้าน โอเครับทราบ
ธงได้แล้วเหรอ
ลากศพเพื่อนมาหน่อยลาก
โอเคธงธงเราได้แล้ว
เอาไปเกิดแล้วโอเค
ใครใครใครตาย
เดี๋ยวธงหน้าเลยเพื่อนกดเกิดธงหน้าเลย
ใครยังอยู่ใครยังอยู่ในในในแฮปเก่า
เกิดตรงหน้าเลย
น่าจะได้
แต่ตรงนี้ว่าเซิร์ฟเวอร์แล้วผมแม่งโคตรงงเลย วางเรดิโอไว้ข้างบนวางแฮปไปข้างล่าง
ไอ้พวกที่อยู่พวกที่อยู่ train อะการ train ไว้ก่อนนะ เราจะถึงแล้ว ขึ้นแล้วเว้ย พวกนี้เข้าว่า full cap ทางอีน่าจะมีทหารนะ
ไปรีบเข้าเลยเพราะว่าตอนธงธงหลังเราไม่มีใครกัน ต้องไหลให้ เข้ามาเขาบอกมา
แต่ผมว่าเขาน่าจะลงนะน่าจะลงอาร์ตี้นะ ทางโน้นอะ จ่าจ่าแรลลี่ไหม จ่าแรลลี่ไหม
อาร์ตีมา
โอ้ยหายไปเยอะเลย
แคสดีกว่า
ฮอแคท
ฮอมันแตกฮอมันแตก
ฮอลงฮอมันลง โอ้ยเหี้ยจ่ากูล่วง
เรียบร้อยจ่าแม่งโดนยิงกด
หนึ่งขีด
สวย
ขอคนไปรอตรงที่มาจ่า mark หน่อยดิสักคนหนึ่งเดี๋ยวจ่าวางแรลลี่ให้ จ่าลืมจ่าลืมวางไหมเมื่อกี้ ขอคนเดียวพอคนเดียวพอ ไปไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้
คนอื่นเป็นเลยก็ได้เดี๋ยวผมอยู่
ฝั่งตรงข้ามสะพานเริ่มดันมาแล้วนะ
โอเคครับ
กูเนียนแคปเลย
มาแล้วธงธงโดนแล้วธงโดนแล้ว จ่าจ่าโยนหัวให้ผมไหมดิ ชาลีชาลี
ใครนะใครนะ
ผมผมผม
ชาลี ใครนะขออีกทีดิจ่ามองไม่ทัน
อ่าผมผม
โอเคโอเคโอเคจะได้ละ
ตรงชาลีนี่เยอะเลย แล้วก็มีตัวหลุดเข้ามาตรงนี้ โอ้สวยสวย
สวยสวยสวย
สวยครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
รถมันเหรอเสียงรถมัน
เอาลง ดันธงดันธง
รถมันรถมันรถมัน
รถมันรถมันมา
ทิศเอ็ดทิศเอ็ด
อะไรมีเอทีอยู่
รถมันโดนโดนรถมันเอ้ยรถมันโดนไม้
ไปยิงซ้ำได้ไหม
แสดงว่า เต้สวยครับ
ชนะอีกแล้ว
รถถังคันนั้นแหละ
สุดยอด
เกมวางแผนกับมินเกมเมอร์ เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง